สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านแห่งนี้ และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักประวัติของหมู่บ้านและสถานที่แนะนำของหมู่บ้านแห่งนี้กัน ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ รับชมผ่านทาง YouTube นะครับก็ทาง สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับกับผมนะครับวันนี้นะครับ มาในนามของชุดตำรวจชุมชนและมวลชนสัมพันธ์สถานีตำรวจแม่ลานนะครับกับผมชื่อดาบตำรวจมาโรปียุตายินะครับผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจแม่ลานแล้วก็อีกสองท่านนี้คือหัวหน้าชุดผมก็คือร้อยตำรวจโทโสพลแสงเจริญนะครับก็อีกท่านนึงก็คือดาบตำรวจอารัตยาอินนะครับซึ่งอยู่ในชุดมวลชนและชุมชนสัมพันธ์ของสภ.แม่ลานนะครับวันนี้นะครับเรามา ที่นี่เพื่อมา มีโครงการอยู่โครงการหนึ่งนะครับที่ที่ได้มาที่นี่เพราะว่าเป็นโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคือโครงการ อาร์ ที พี ของโครงการ RTP Cyber Village นะครับ RTP Cyber Village ซึ่ง นะครับก็ เราจะมาซึ่งซึ่งโครงการนี้ก็ลงมาอยู่ที่ เราเลือกหมู่บ้านคือหมู่ห้านะครับตำบล บ้านคลองทรายตำบลแม่ลานนะครับเป็นเป็นหมู่บ้านเป้าหมายหมู่บ้านแรกนะครับที่เรา นำร่องโครงการนี้มานะครับในเมื่อเรามาอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วประการแรกที่เราต้อง ต้อง ทราบก็คือประวัติของหมู่บ้านนะครับโดยวันนี้นะครับเราได้รับเชิญนะครับจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซึ่งท่านอยู่นี่มานานแล้วนะครับก็เป็นผู้บุกเบิกเริ่มก็ว่าได้นะครับเริ่มก็ว่าได้คืออยู่ตั้งแต่สมัยก่อตั้ง บ้านคลองทรายเลยตั้งแต่อดีตมาก็เหลือไม่กี่ท่านแล้วนะครับณตอนนี้ซึ่งเราก็ได้ไปสอบสืบสภาพมาแล้วว่า ทุกคนลงมติบอกว่าให้ให้มาสัมภาษณ์คนนี้นะครับซึ่งที่อยู่ใกล้ๆผมคนนี้นะครับก็คือผมขอแนะนำตัวเขาเลยนะครับนั่นก็คือ นายอนันตพงศ์คาริกาเบตนะครับโดยเรียกได้ว่าเป็นเอครับเป็นเอนะครับก็ก็ทำเรียกว่าเป็นเอนะครับ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิ
ครับ อ่าครับก็แต่เป็นเอโดเนี่ย เป็นคนมุสลิมแต่หมู่บ้านเนี่ยณตอนนี้ก็คือ คือไทยพุทธ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเหลือเป็นเอคนเดียวนะครับก็ ตอนแรกก็ อันนี้ก่อนนะครับให้เป็นเอนะครับผมอยากอยากให้เป็นเอเล่าประวัติครับหมู่บ้านคลองทรายที่มาที่ไปเป็นยังไงครับขอเชิญเอนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ กับผมนายอนันตพงศ์คาริมดาเบะนะครับ ตอนนี้ของผมก็อายุเจ็ดสิบสามปีบริบูรณ์นะครับ ถึง ผมเองก็อยู่ที่นี้ตั้งแต่ เกิดนะครับจนถึงบัดนี้นะครับอายุก็เจ็ดสิบสามปีนะครับ ส่วนหมู่ที่ห้าปัจจุบันนะครับ เมื่อก่อนนี้ย้อนหลังไปประมาณสักห้าหกสิบปีหรือเจ็ดสิบปีนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ว่า ชุมชนสองวิถีนะครับ คือมีไทยพุทธ ประมาณเก้าสิบห้าแล้วก็มุสลิมนะครับมีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็อยู่กันอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ และก็ย้อนยุคไปตอนนั้นนะครับตลาดคลองทรายของเราในขณะนั้นนะครับ เป็นตลาดชุมชนนะครับทั้งหมด ที่อยู่ในเขต ป่าเสป่าสวยตรงนี้นะครับสี่ห้าหกหมู่บ้านตรงนี้จะออกมาซื้อสินค้าที่ตลาดคลองทรายอย่างเดียว ที่อื่นไม่มีนะครับส่วนสินค้านั้นก็ครบวงจร นะครับ แล้วก็อยู่กันอยู่เย็นเป็นสุข นะครับเราอยู่แบบกันเองนะครับพุทธมุสลิมไม่มีปัญหาที่จะขัดแย้งในลักษณะนี้นะครับ
การคมนาคมเมื่ออดีตมันเป็นยังไงครับ
บอกครับการคมนาคมนั้นนะครับคือถ้าพูด ตาม ที่ในขณะนี้ก็คือกันดารนะครับ เอ่อ มาผมลืมบอกไปครับเมื่อก่อนครับบ้านปักปรีนะครับ ก็จะมาซื้อของที่ตลาดคลองทรายนี้เหมือนกัน เพราะว่าในอดีตนั้นวันจันทร์คือเป็นวันนัดของตลาดคลองทราย และก็มี บ่อนวัวนะครับชนวัวด้วย
บ่อนวัว
อ่าบ่อนวัวทั้งหมดนะครับรอบๆนะครับจะมา จุดเด่นอยู่ที่ตลาดคลองทรายหมดเลย ก็มีชุมชนขายของและก็มีประชาชนกันหนาแน่น ปรับปรีนะครับการคมนาคมกันดารมากครับ เดินมาตั้งแต่เช้า นะครับจนถึงตลาดคลองทราย พอเสร็จภารกิจซื้อของซื้ออะไรเสร็จแล้วก็กลับจากคลองทรายก็ต้องเดินกลับไปอีก นะครับเดินด้วยเท้า ปั่นจักรยานก็ลำบากเอาตั้งแต่โรงเรียนเอาตั้งแต่แม่อำเภอแม่ลานตลอดถึงปากเตือนมันจะเป็นดินเหนียว ปั่นจักรยานถ้าฝนตกนี่ปั่นไม่ได้เลยจะเป็นดินเหนียวลื่นนะครับ
อ๋อ
นั่นนะครับเสร็จแล้วการคมนาคมนะครับที่อีกอย่างนึงจากตลาดคลองทรายจะไปบางเองไปจนสายดักปัตตานียะลาหรือหาดใหญ่ยะลานะครับ ก็ระยะทางประมาณสี่กิโลเมตร นะครับสี่กิโลเมตรแต่ก็เป็นถนนทางกันดารนะครับส่วนใหญ่นะครับด้านหน้าฝนนี้ปั่นจักรยานไม่ได้เหมือนกันปั่นได้เป็นช่วงเป็นช่วง เพราะว่าพอฝนตก ทางผู้นำชุมชนจะเอาลูกรังสีแดงเนี่ย ไปถมนะครับการถมนี่ก็เอารถไปถอยแล้วก็ใช้แรงงานคนนะครับคุยลงมาแล้วก็ตกกับจอก กันดารมากครับส่วนที่สบายแล้วก็การคมนาคมที่สบายที่สุดคือก็สะดวกที่สุดคือ มันมีสถานีรถไฟคลองทรายอยู่สถานีหนึ่งชื่อว่าสถานีรถไฟคลองทราย ซึ่งทางอันนี้เราจะไป เที่ยวลงก็จะไปเที่ยวแจ้งโลกเที่ยวร่องบ่อสิงกรุงเทพมหานครนะครับ
เอ่อคือ จะเห็นได้ว่าคือการคมนาคมที่สะดวกจะไปในตัวเมืองก็คือยะลา นราธิวาสสุไหงโกลกกรุงเทพก็คือทางรถไฟ
เอาไป
ซึ่งซึ่งสถานีรถไฟคลองทรายก็คือเป็นจุดเป็นจุดเดียวที่ว่าสามารถ ให้พี่พ่อแม่พี่น้องเรานะครับเดินทาง จากจากบ้านคลองทรายไปกรุงเทพได้ก็คือรถไฟนะครับแล้วก็การคมนาคมตอนตอนนี้ก็ยังมีอยู่ในคลอง ทรายของเราครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับถือว่าเป็นสถานีรถไฟแห่งเดียวในอำเภอแม่ลานถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมครับคือคือ เมื่อก่อนนะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องมาขึ้นรถไฟที่นี่นะครับแต่ตอนนี้อำเภอแม่ลานก็มีถนนสีเลนตัดผ่านบางคนก็ใช้รถตู้มั่งใช้รถ โดยสารสาธารณะมั่งก็แล้วแต่ความสะดวกของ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 แต่ละคนนะครับแต่ว่ารถไฟยังยังถือว่ายังมีความสำคัญอยู่ครับซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่สวยงามนะครับก็ตั้งอยู่ที่ที่หมู่ห้านะครับบ้านคลองทรายของเราที่นี่นะครับ คือและผมอยากทราบคือสภาพสังคมจากอดีตถึงปัจจุบัน ใน พหุวัฒนธรรมยังไงบ้างครับ การไปมาหาสู่กัน
ครับ ด้านสังคมตอนนี้ก็ผมก็เป็นที่หนึ่งแล้วว่าเออตลาดคลองทรายของเรานี่นะอยู่กันแบบสันมิตร
อืม
นะครับไม่มีปัญหานะครับในกรณีที่ว่าผมในกรณีนับถือศาสนาอิสลาม
ครับผม
นะครับและ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่คือไทยพุทธทั้งหมด
อืม
ส่วนผมเองคนเดียวก็ไม่มีปัญหา เป็นมิตรกันหมด
รู้จักกันทุกคน
ซึ่งผมรู้จักกันหมดนะครับ
เห็นไหมครับ สภาพพื้นที่ บ้านคลองทรายตั้งแต่อดีตปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ
พอจะเล่าครับพื้นที่คลองทรายนี่เปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อก่อนนี่ครับคลองทรายนี่เป็นชื่อว่าตำบลแม่ลาน ตำบลแม่ลานที่หมายความว่ามันมีสิบหมู่บ้าน นะครับเมื่อก่อนนะ เอาตั้งแต่กำนันทิมจนถึงกำนันสมบูรณ์กำนันจิตกำนันอุดมและก็กำนันอำพันธ์ต้นสกุล จากเริ่มมาจนถึงปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงนะครับ สิบหมู่บ้านนี้ปัจจุบันก็แยกออกเป็นสองตำบล นะครับคือตำบลแม่ลานเมื่อก่อนนี่สิบแล้วก็แยกออกไปเป็นตำบลม่วงเตี้ย
อืม
นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ตำบลแม่ลานของเราก็มีเก้าหมู่บ้าน แล้วก็ม่วงเตี้ยก็มีรู้สึกจะมีหกนะครับ
ใช่
ก็เป็นสิบห้าหมู่บ้านเดิมก็มีสิบหมู่บ้านนะครับ
เดิมเดิมก็คืออำเภอแม่ลานของเรายังไม่ตั้งเป็นอำเภอยังขึ้นอยู่กับอำเภอโคกโพอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็แตกมาเป็นกิ่งอำเภอแล้วก็จากนั้นก็
ครับ ครับ ครับ
อ่าแต่งอ่ามามาแต่งตั้งเป็นอำเภอโดยสมบูรณ์นะครับแล้วก็เองคิดว่า
ครับ
นะครับจุดเด่นที่สำคัญ ใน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 บ้านคลองทรายของเรานี่คืออะไรครับ
จุดเด่นนี้ก็มีผู้นำชุมชนนะครับกำนันเอ่อ พันธ์ป้อมสกุลนะครับเรื่องแบบนั้นมา ครับ ก็ทำให้ตำบลเบลานของเรามีชื่อเสียงนะครับติดระดับประเทศ ก็มีกองทุนหมู่บ้าน
อ่า
ได้รับรางวัลพระราชทานนะครับ
ของคุณแม่ของแผ่นดิน
ของแผ่นดินได้รับรางวัลพระราชทานนะครับ
อ่า ใช่ใช่ครับ
ซึ่งทางกรรมการก็จะเดินทางไปนู้นนะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็เป็นหมู่บ้านดีเด่นก็ได้มาแล้วครับช่วยมา ส่วนผู้นำตอนนั้นนะครับ กำนันอำพันธ์ป้อมสกุลก็ท่านได้รับเกียรตินะครับได้รับรางวัล ดีเด่นของตำบลแม่ลานของเรานะครับซึ่งไปรับรางวัลที่ถึงสองครั้ง
อ๋อ
นะครับ
ครับนี่ก็จะเห็นได้ว่านะครับจากคำบอกเล่าของ คน ที่อยู่ที่นี่มานานนะครับคือเบเอของเราครับเป็นมุสตอนนี้เหลือเบเอคนเดียวนะครับที่เป็นมุสลิม
ครับ
ที่ที่ที่อยู่ในพื้นที่บ้านคลองทรายแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเบเอประกอบอาชีพก็คือร้านตัดผมแล้วก็ใครที่ที่จะใช้บริการตัดผมก็มาร้านเบเอได้นะครับร้านเบเอมีอยู่แห่งเดียวในในในบ้านคลองทรายนะครับก็ ในโอกาสนี้นะครับผมในนามของอาทิตย์ตำรวจชุมชนและมวลชนสัมพันธ์นะครับก็ก็ต้องขอบคุณเอมากนะครับที่มาบอกเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้นะครับ
เรื่องก็ ขออนุญาตนะ
เอาได้ครับได้ครับเชิญครับ
ผมเล่าประวัติที่ตำบลแม่ลานของเราเมื่อก่อนกันดารนะครับตามที่ผมเล่ามาครั้งแรก เสร็จแล้วผมก็ได้รับเกียรติ นะครับได้รับเกียรติจากประชาชนในหมู่ที่เก้าเมื่อก่อนนะหมู่ที่เก้า ให้ผมเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตอนนั้นผมอยู่กับท่านอดีตกำนันโตคุณสุขเจริญนะครับ ตอนที่ผมเล่าว่าว่าแม่ลานของเราชุมชนก็สะดวกแต่ว่าการคมนาคมนั้นไม่สะดวกการศึกษาก็ไม่สะดวก การไฟฟ้าก็ไม่สะดวกนะครับ เลยก็ คิดขึ้นมานะครับในช่วงนั้นก็อยากจะแยกตำบลแม่ลานนะครับอยากจะแยกอยากจะให้ ตำบลแม่ลานเกิดให้มีกิ่งอำเภอแม่ลานขึ้นมาฉะนั้น เลยก็ประชุมมาโดยตลอดนะครับเป็นเวลาระยะปีกว่าเกือบสองปีนะครับซึ่งผมเองก็ อยู่ใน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 วาระนั้นตลอดมาเลยนะครับแล้วพอแยกหมู่บ้านออกจากตำบล ตำบลแม่ลานแยกออกเป็นตำบลม่วงเตี้ย นะครับ เราก็แยกออกมา เพราะว่าตรงนั้นก่อนที่จะตั้งกิ่งอำเภอได้ต้องอย่างน้อยมีสามตำบล และก็มีระยะทางจาก อำเภอโคกโพมาถึงตรงนี้อย่างน้อย ยี่สิบกิโล และก็มีสถานที่กว้างพอแต่เราก็มีสถานที่เดี๋ยวนี้นะครับซึ่งเรียกว่า ดินสงวนปัจจุบันก็คืออำเภอแม่ลาน และก็โรงพยาบาลแม่ลาน เอ่อแล้วก็โรงพักแม่ลาน หลากหลายทั้งหมดมีอบตมีศูนย์เด็กเล็กทั้งหมดนั่นคือดินสงวนเมื่อก่อนเขาเรียกสงวน พอแยกออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอาตำบลป่าไร่มาสมทบอีกหนึ่งตำบล เพื่อให้ครบ เป็นสามตำบล
อืม
ซึ่งจะได้เป็นหนึ่งกิ่ง นะครับ ครับส่วนผมก็เป็นกรรมการสุรู้ก็ได้ประชุมทุกเดือนเดือนพร้อมกับ ผู้นำชุมชนและกำนันทั้งหมดนะครับ วางแผนจะตั้งกิ่งอำเภอขึ้นมา แต่ก็ความพยายามไม่สำเร็จนะครับแต่เรามีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคือกำนันกิจสุวรรณ ท่านนำมาลงตำแหน่งกำนันที่ตำบลแม่ลานและก็เดินจากเนี่ย ขออนุญาตเข้าไปพบท่านผอ.ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมก็ขอเป็นครับจำไม่ได้เลยตอนนั้นว่าแต่จำได้ว่านามสกุลติดตำรวจ นะเสร็จแล้วก็เราก็ไปทั้งทีมหมดเลยนะครับทั้งแม่ลานไปที่สอบต พอไปถึงปั๊บก็ยื่นเรื่องแล้วก็เล่าประวัติขึ้นมาว่าจากจันทร์เบศตั้งเสียงอำเภอขึ้นมาบอกว่าการคมนาคมก็ นะฮะมีปัญหานะครับและก็การศึกษาก็มีปัญหา เลย เลยก็ ตำบลแม่ลานของเราก็ได้มีขึ้นมา ครั้งแรกตำบลแม่ลานจัดตั้งขึ้นมาคือการศึกษาเพราะว่านักเรียนมัธยมแม่ลานแม่ลานวิทยาแล้วนะครับนักนักเรียนที่นี่ต้องเดินทางไปโคโก และก็ไปนาประดูเลยก็ จัดตั้งงบประมาณมา จัดตั้งโรงเรียนแม่ลานวิทยาหลังจากนั้นก็ ทำเรื่องเดิน ขอกิ่งอำเภอแม่ลาน และปัจจุบันนี้ก็มีโรงเรียนแม่ลานวิทยาและก็มีกิ่งอำเภอแม่ลานและก็มีอำเภอแม่ลานของเราตอนนี้แล้วก็
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ทั้งหมดที่ผมเล่ามาครับ
คือทราบว่าเมื่ออดีตก็เมื่อเมื่อก่อนไปแอร์เคยเคยมีตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งนะครับซึ่ง
ครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
อ่าอีกอีกตำแหน่งคือคือประธานลูกเสือ
เอาชาวบ้านครับ
ชาวบ้านของจังหวัดปัตตานีเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
ครับนี่คือคือตำแหน่งที่สำคัญของเมื่อเมื่อคือเป็นประธานลูกเสือ สามัญ ของของจังหวัดปัตตานีเลยครับสมัยก่อนถือว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งนะครับของของของอำเภอแม่ลานเป็นผู้ชนียบุคคลที่สำคัญของบ้านของทรายของเรานะครับ
เรื่องเสียบานนี่ก็ขอโทษนะครับเกิดขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อืม
นะครับซึ่งผมเข้าได้ฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านนะครับก็ประมาณ ถ้าไม่ผิดประมาณสองร้อยกว่าคน
อืม
ถ้าคิดปัจจุบันนี้ก็คือตำบลแม่ลานตำบลม่วงเตี้ยและก็ตำบลป่าไร่มารวมกันฝึกที่โรงเรียนวัดวัด ครับ ก็ทางนั้นก็ทางตชดแล้วก็มีอาจารย์ไว้ครูพงษ์ และก็มีพี่ที่เป็นแฟนของนายเด่นโตมีนานี่ครับเป็นเป็นเป็นของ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 พี่เนี่ย นะครับเสร็จแล้วผมก็ได้รับประทานแล้วผมก็ได้ไปรับทุนพระราชทาน
ครับผม
จากในหลวง ที่นราธิวาส
เก้า
นะครับไปรับพระราชทานตรงรุ่นนะครับแล้วก็กลับมาก็มีกิจกรรมทั้งหมดนี้ผมก็จะไปบ่อยเลยไปไม่ว่าจะฝึกใหม่หรือว่าจะ ทำถนนหรือว่าจะปลูกต้นไม้แบบนี้ผมก็ได้ไปร่วมกับนั้น
บอกเพราะอะไรที่ว่าเอยังยังอยู่ที่นี่อยู่ต่อทั้งที่เอาคนอื่นไปหมดแล้ว อยากอยากทราบเอง ที่ที่นับถือศาสนาอิสลามที่เป็นมุสลิม
ครับครับไอ้ไอ้นี่ก็ เป็นเป็นเป็นของแน่นอนเลยครับเพราะว่า บ้านเกิดเมืองนอนใครก็รัก บ้านเกิดเมืองนอนใครก็ชอบ บ้านเกิดเมืองใดก็อยากจะมีความสุข อย่างนี้ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยครับที่ผมไม่อยาก ออกจากแม่ลาน นะ อยากมีความสุขชุมชนก็อยู่สบายและเราก็อยู่ที่นี่ดั้งเดิมก็คือคือมันสมบูรณ์นะครับก็สบายใจ
อยู่แล้วสบายใจ โอเค
นะครับ
ครับกับผมนะครับในนามของชุดตำรวจชุมชนและมวลชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรแม่ลานนะครับครับก็สำหรับโครงการ RTP Cyber Village นะครับของสภ.แม่ลานครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเบเอของเรานะครับคือท่านอนันตพงศ์คาเรมตาเบะหรือว่าเบเอและท่านเบเอครับที่มาให้ความรู้ข้อมูลประวัติศาสตร์ของบ้านคลองทรายทีนี้ก็ก็จะมากระซิบกับเบเอแต่อ่าในกับพี่วายะอ่าวัสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็จะเบเอนะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมในนามชาวบ้านของหมู่ห้านะครับ ซึ่งขอขอบคุณนะครับ ทางโครงการที่ให้เกียรติผมนะครับเบแอหรือว่าอนันตพงศ์นะครับมาบอกความเป็นมา ของหมู่ห้านะครับตำบลแม่ลานของเรา แต่ไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งผมเองถ้าหากสมบูรณ์ต้องใช้เวลา นะครับต้องใช้เวลานะครับนั้นขอขอบคุณครั้งว่า ทีมงานที่ให้ผม ได้รับเกียรติจากท่านขอขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ได้
อืม